จะเสียเวลา ด่ามันสักเท่าไรเพราะด่าไปมันก็ไม่หายตอแหล
มึงกินน้ำลายแสวงเข้าไปไงเนี่ย
เนี่ยสิทธิ์คนล่าเลยตอนเนี้ย
โอ้โหแสวงก็อีฉากแรกจวกกูน่าดูเลย นี่มึงอีกแล้วเหรอ
เออ เดี๋ยวมึงดูดูลูกกับพ่อเนี่ยไม่หนีกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ด่าไปมันก็มีขายตอแหล ให้ตอแหลอย่างน้องเดี๋ยวดอกทองแน่ๆ
โอ้โห
ไม่มียาแก้และขวางกัน นี่กูไม่อยากจะด่า อีอีหน้าด้าน
ต้องไม่กดเราต้องไม่กดเราได้หนึ่งพันแล้วเราจะไม่
ไม่
โอ้
โกรธ
ย
เราได้หนึ่งพันแล้วเราจะไม่โกรธ
เรียกองค์ ไม่อยากจะด่าเพราะมันหน้าด้านเพราะด่าไปมันก็ยังคันวางขา ถ้าคันไม่หยุด กูก็สุดปัญญาเดี๋ยวมึงก็เดินขาอ้าอัดอัน ถ้าคันไม่หายคันไปถึงในรู
แกดู เฮ้ยเฮ้ย
รู้อะไร รู้อะไร
หู
อ๋อคุณนึกว่ารู้แบบนั้น
อะไรวะ
รู้อะไร
ก็รู้หูนะพี่เอา
แต่ย้ำ
ใช้คำไอ้พนั้น ถ้าคันไม่หาย คันไปถึงในรูหู เดี๋ยวจะเรียก คนดู ช่วยดัน อีนี่คนเดียวเอาไม่อยู่